พามาดูตอนกลางวันจ้ะ ตอนกลางวัน การเป็นอยู่ของเด็กๆเขา เขาก็จะนอนแหละนอนยามเว็น เพราะว่าหมาว่าแมวพากันนอนดีหลากดีเลีย มันร้อนเนาะ เอาน้ำราดพื้นให้มันเย็นๆ มึงนอนกาย นอนกายแขน เอามือกายนะฮักนะฮัก ตัวนั้นก็นอน เราจะเอาน้ำราดพื้นให้เย็นๆ เพราะว่ามันร้อนจัด แล้วทีนี้กลางวัน ร้อนๆเด็กๆเขาก็จะมานอน เด็กๆเขาก็จะมานอนอยู่พื้นที่ว่าเขาน้ำราดเนาะ เอาน้ำราดให้มันเย็น เขาก็จะพากันนอน ว่าหมาว่าแมวนอนนำกันยามเว็น นอนเพราะมันร้อนเนาะ น้ำราดพื้นให้เปียกแล้วมันชุ่มชื้นมันก็เย็นมันก็พากันนอน นอนอยู่คนละฝั่ง ยามนั้นก็หยอกกันเด้ ลุกขึ้นได้ก็หยอกกัน ทั้งหมาทั้งแมวเลยนอนหยอกกันกัดกัน ตัวนี้นอนหนาฮักดี ความเป็นอยู่ตอนกลางวันของหมาแมวเรานะคะ ถ่ายความน่ารักให้เบิ่งจ้า น่ารักน่ารักว่ะ เจ้ากาแฟ นอนตัวดำปื้ดเลย กินเก่งกินเยอะอ้วนปุ๊กปุ๊กเลย กาแฟ นอนดำปื้ด อีกส่วนหนึ่งก็นอนข้างนอกจ้าแมว อีกส่วนหนึ่งไปนอนอยู่หน้าห้องน้ำ อยู่ในห้องน้ำมันเย็นเนาะ บางส่วนก็จะนอนอยู่น้ำพื้นดิน อยู่ในบ้านในครัวนี่แหละ เป็นพื้นดินเราน้ำรด น้ำรดให้เปียก เปียกแล้วเขาก็จะเย็น ยามเว็นก็ได้นอน ถ่ายความเป็นอยู่ความน่ารักของเด็กๆให้ดูค่ะ แต่ละวัน ความเป็นอยู่ของเขา อีก อีกฝ่ายหนึ่งก็สิแม่นควาย ควายกับพากันนอนเว้น ตอนนี้หาโมงกว่า กับพากันนอนเว้น ทำคลิปความน่ารักให้ดูค่ะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ